สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บลูเบลบู คลิปนี้นะทุกคนเบลก็จะมาอาบน้ำนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วของแล้วของแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะเบลเนี่ยได้อาบน้ำแห้งไปใช่ไหมแล้วก็ มันอย่างที่บอกเราอาบน้ำแห้งไงก็ไม่มีวันสะอาดเท่ากับอาบน้ำจริงๆหรอกเบลก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้เบลจะมาอาบน้ำทุกตัวเลยนะคะเพราะว่าเละกันมานานและจากไอ้สามแสบนี้ก่อนลูกหอมนะคะทุกคนซิมบา นาล่านะคะถามว่าทำไมต้องเป็นสามแสบนี้นะคะไม่ใช่เพราะอะไรนะคะเพราะว่าเขาอยู่ๆก็เข้ามาในห้องระเบียงตรงนี้นะคะทุกคนก็เลยเออเอาใส่สามตัวนี้ไปก่อนเลยนะคะมาอยู่ในมือเพื่อเลยใช่ไหมลูกวิธีการอาบน้ำเนาะน้ำเนี่ยใช้เป็นน้ำอุ่นจะดีที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีก็เอาเป็นน้ำปกติไม่ต้องถึงขั้นเป็นน้ำเย็นน้ำแข็งนี้ไม่ไม่เอานะคะไม่สบายนะคะทุกคนแล้วเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยก็พยายามที่จะอาบในพื้นที่ที่มันร้อนๆจริงอ่ะเบลก็ไม่ได้อาบอะไรเยอะแยะนะเนี่ยก็ลูบๆเขาแบบเนี้ย อ่าก็ไม่ได้อาบเยอะแยะมากมายนะทุกคนส่วนอันนี้นะคะเป็นสบู่เด็กผสมกับน้ำห้าสิบห้าสิบนะคะ จริงๆเกิน
เบาบางกันไปอีก
เบาบางจริงไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบอะสบู่เด็กมีอยู่แค่สามสิบไม่เกินนั้นอะ
ดูหัวดิหัวหลิม ไอ้หัวหลิม
เหลืออะไรบ้างในชีวิต
โอ้โหความสวยงามหนูไม่มีเลย
อย่าลืมตรงท้องด้วยนะทุกคน เนี่ยมันก็จะมอมแมมนิดนึงนะคะผ้าอยู่ไหนอะ
ผ้าเออยังไม่ได้เอาผ้ามาเลย
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งตัวซิมบ้า โอ๊ยไม่ใช่สิเวลาที่จะอาบน้ำเขาอย่าเรียกนะคะติดนาร่านาร่าหยุดนาร่านาร่าเดี๋ยวโดนปลั๊กเดี๋ยวโดนปลั๊ก โอ๊ย เดี๋ยวโดนปลั๊กลูก น้องหนาว น้องโอ้โหเต็มกล้องอะ <laughs> ผ้าแกเต็มกล้องอะ มาผ้า
อะ
เดี๋ยว
มาให้กำลังใจเหรอนั่นน่ะมาให้กำลังใจเหรอ
ให้กำลังใจนะคะหรือว่าอยากรู้ว่าพี่เบลทำอะไรกับนาร่าใช่ไหมหืตูด
อ๋อนี่หนูผีที่ไหนเนี่ย
หนูผี
หนูผีดูดิ
สองตัวไม่ต้องมาทะเลาะกันตรงนี้โอเค
เฮ้ยไม่ต้องไปกินนะน่ะ
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วได้ละประมาณนี้นะคะเนี่ย
เนี่ยแห้งแล้ว
เนี่ยหมาดประมาณนี้นะทุกคนปาปาปาพอละ ไอ้พอแล้ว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 ปล่อยน้องปล่อยน้องไปไปไป อ่ะซิมบ้าผู้ไม่ชอบอาบน้ำ พร้อมยัง พร้อมลงน้ำยัง ซิมบ้าตัวที่ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่
ได้
ผู้ไม่ชอบอาบน้ำที่สุดในสามโลกใบนี้
โอ้โห
โอ๊ตดีกว่า
ฮะ
โอ๊ตดีกว่าเร็วกว่าถ้าโอ๊ตทำอะ
เขา เกี่ยวกัน
จริงๆถ้าเข้ามุมอ่ะจะดีเนาะ
ใช่
โอเคมา ลงนี้เลยนะเดี๋ยวเขาลงให้
ได้ได้ได้
อาจิ๊บอาจิ๊บไปพอแล้วนิดเดียว ยังไม่เกิดฟองเลยซิมบ้าไม่มีอะไรเลย โอ้ยโอ้โหตัวนี้คือจะมีปัญหาที่สุดแล้วในบรรดาทุกตัวนะคะทุกคน
โอ้ยตัวนี้ดิ้นมาก
ซิมบ้านี่คือไม่ชอบสุดๆนะคะ
เป็นบ้านี่คือที่สุดไม่ชอบที่สุด
ฮาร่าก็ยังคงให้กำลังใจเพื่อนของเขา
เออมาให้กำลังใจ มาช่วยอยู่เดี๋ยวมาช่วยอยู่
ช่วยทำความสะอาดอยู่นะคะ
ใช่ไหมเหมือนมาช่วยอยู่
ใช่ ใครจะเป็นลายต่อไป โอ้หนูจะมาอะไรตรงนี้ล่ะลูก
มายึดครอง มายึดครองพื้นที่มา
อ่ะ ต่อมานะคะก็เป็นตาลูกหอมนะคะทุกคน โอเค เฮ้ยลูกหอมนี่สกังเนี่ย ขนเขาเหมือนจะไม่อุ้มน้ำนะ อาบยังไงก็ไม่ว่าอาบอะสกังอะ
ขนก็แบบว่าเหมือนมันกันน้ำนะ
ใช่พอสมควรเลย โอ้ยเจ็บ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 
เล็กไปหรือเปล่า
โอ้ยทุกตัว อย่าเพิ่งกวน
อืมกวนมาก
มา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  เดี๋ยวขอน้ำเดี๋ยวเที่ยวยอมเปียกไปกับหนูเลยเนี่ยอะ มาอยู่ตรงตัวเพียวนี่แหละ อืมมา อาบก่อนนะมันเหม็นไอ้มานี่อาบก่อนเอ้ย
ไม่ค่อยดี
น้องหอมได้อยู่ไม่ไม่ได้เท่าไหร่ นู่นตัวยากอยู่นู่น จี๊ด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 อยู่นู่นแต่น่าจะไปอาบน้ำข้างล่างนะคะ
ทำไมขนเขาแบบว่า เหมือนอาบไม่สะอาด
เออ เบลว่ามันจะลำบากเกินไปนิดนึงนะแกลูกเหม็นนี่เราไปอาบข้างล่างดีไหม
เออ
แต่ไม่รู้ลูกเหม็นจะยังได้ไหมทุกคนช่วงนี้ลูกเหม็นเนี่ยเขาจี๊ดบ่อยมากเลยพอออกมาบรู้แล้วแหละคือไอ้ท้องสูงท้องเสียอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะแต่ส่วนใหญ่ๆก็คือเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากเข้ากรง เขาก็เลยแบบว่าอาละวาดด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบช่วงนี้เป็นช่วงฮีทเขาไงอารมณ์เขารุนแรงก็เลยแบบจี๊ดจี๊ดจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็จี๊ดเบาขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าพอโอ๊ตแบบไม่ยอมให้ความร่วมมืออย่างเงี้ยไม่ยอมปล่อยเขาอย่างเงี้ยก็แบบโอเค จัดปะ โยดโยดโยด
ที่เสิร์ฟของความแบบว่าเอาแต่ใจ
คือเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะทุกคนคือเขาเอาแต่ใจพอเราจับเนี่ยเขานึกว่าเราจะเอาเข้ากรงอะไรแบบเนี้ยเบลคิดว่าเดี๋ยวคงต้องสานสัมพันธไมตรีกันใหม่เนาะแต่คิดว่าคงจะต้องกำราบเขาพอสมควรอย่างอย่างเงี้ยถ้าร้องปุ๊บก็คือเอาเข้ากรงเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือ เบลว่าเป็นที่นิสัยแล้วแหละไปไป ปลุกไปเลยเขาปิดเองเขาปิดเองไปเลย โอเคไปเข้าตึกกัน อุ้มท่านี้ เป็นหมูดื้อไหม ไปทำอะไรกันมาดู สภาพนี่ดูสภาพขูดการอันนี้ใช่ไหม
ได้
หาบมันทุกตัว
โอ้ย
โอเคพอพอพอลองโดนนะเว้ยลองโดนหูน้อง ไปพอวิธีการอาบน้ำกระปุกนะคะเขาชอบแบบนี้ดูนะ เห็นไหมชอบแบบนี้นี่นี่นี่
<laughs>
นี่ชอบแบบนี้นี่นี่นี่เห็นไหมเล่นน้ำ นี่เล่นน้ำ เห็นไหม
ชอบไหมเนี่ย
อ้าวเล่นน้ำอยู่นะคะ
โอ้กระปุกเอ๋ยกระปุก ปุกเอ๋ย
จริงถ้าน้ำมันเป็นแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เขาจะชอบ
น่าชอบกว่าใช่ไหม
เขาจะชอบกว่า
สเปรย์สเปรย์
เหมือนฝนอะเหมือนฝนอะเออ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม
อือหือไอ้
แล้ว
ไอ้ไอ้อีกแล้วอีกแล้ว เตอ เฮ้ย ไม่เอาตือกำลังอาบน้ำให้กระปุกอยู่ครับไม่เอาครับ
โอเคได้ละไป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  ไปนู่นไปนู่น ไป อืมไปมาแล้วนี่นี่มาตรงนี้ โอเค มาถูกมา มานี่ หาพี่มาโอ้มาเห็นไหม เห็นไหม อืมหอมแล้วมาหอมแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าเราคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยดังนั้นก็ต้องดูแลเขาดีๆนะคะไปละบ๊ายบาย